ขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ที่มอบอาหารกลางวันมื้อนี้ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
อืม มากๆด้วย เก่งมาก น่ารักมากครับ เชิญทานได้ วันนี้เป็นค่ายรุ่นที่แปด เมื่อวานเราไปที่อุทยานรสองมานะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของค่ายรุ่นที่แปด เดี๋ยวก็จะมีงานศิลปะด้วย
แกดึงออกมา
อ๋อลืมบอกไป วันนี้วันที่ สามสิบ วันเงินเดือนออก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบสาม นะครับ มาดูกับข้าวที่วันนี้มีอะไร
แล้ว
แกงส้ม
หมาด้วยดีเจแล้วที่หมา
เด็กๆกินแกงส้มเป็นด้วยนะครับ เก่งมาก ไข่ดาว หมูกระเทียมแล้วก็ถั่วงอก ได้ข่าวว่า
ผัดผักบุ้ง
ผัดผักบุ้งด้วย เออคุณครูพูดผิด ได้ข่าวว่าคุณทีเจกินไข่สองฟองเลยเหรอ ใช่ครับ คุณพามด้วยเหรอครับ โอ้โห เหลือเชื่อ อ่าเดี๋ยววันนี้กินอีกสองฟอง เพราะว่าสาวๆเขาไม่กินไข่กัน เขาลดความอ้วนกัน
เบาเฮ้ยไม่ใช่ความอ้วน